ขอบคุณพี่เผามากๆนะครับพี่ที่แวะมาทักทายกันนะครับ ดีใจมากเลยพี่ ดีไม่ดีอาจจะได้ไปเจอพี่ที่เผาที่ปางอุ๋งนะครับ หรือบ้านรักไทยนะครับ
แล้วมีคันเดียวในประเทศไทยนะคันเนี้ย
ใช่พี่
ไปไปไป
เดี๋ยวเจอกันครับพี่
ได้ได้ได้
ครับพี่สวัสดีครับ เย้ถึงแล้วครับทุกคน บ้านรักไทย โหแบบ feel จีนมากครับ อันนี้มีรถลากด้วยนะครับ นี่ติดตรงน้ำครับทุกคนเฮ้ยตรงนี้จอดรถได้นะเนี่ย เฮ้ยตรงนี้จอดรถได้ทุกคน ไอ้น่าจอดรถนอนตรงเนี้ย เห็นที่จอดรถริมน้ำเมื่อกี้นะ ผมว่าเล็งตรงนั้นแน่นอนเลย อันดับแรกได้ละที่หนึ่งครับ เดี๋ยวเราลองไปดูตรงอนามัยก่อนนะครับ ว่าเราจะจอดนอนตรงไหนได้ ถึงกันแล้วนะครับทุกคน ตรงนี้เราจอดรถตรงนี้นะครับ เป็นที่จอดรถของอนามัยนะครับ ก็อนามัยอยู่ข้างๆนี้เลยนะครับ นี่คืออนามัยนะครับ ตึกสีส้มๆนะครับ หลังคาสีแดงตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้เป็นวิวนะครับ สวยมากเลยครับ แล้วก็ที่สำคัญคือ <laughs> ราคาถูกมากๆเลยราคาแค่ห้าสิบบาทนะครับ ต่อคนนะครับ ห้าสิบบาทมีห้องน้ำแล้วก็มีไฟฟ้าให้เราใช้ได้เลยนะครับ จุดต่อไฟฟ้าก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ พี่เขาจะต่อปลั๊กพ่วงออกมาให้นะครับ ตรงนี้นะครับ หน้าอาคารนะครับ สายไฟก็ถ้าแนะนำก็คือประมาณ ยี่สิบ เมตรขึ้นไปนะครับ ถึง สามสิบ เมตรนะครับกำลังดีครับ ราคาแบบถูกมากๆเลยครับ วันละ ห้าสิบ บาทเนี่ย ถ้าอยู่ทั้งเดือนก็ยังแค่ พันห้าร้อย เองนะ แล้วบรรยากาศดีมากเลยอ่ะ เดี๋ยวลองดูว่าไม่แน่อาจจะอยู่แบบ สาม วัน เดี๋ยวลองดูนะครับ นี่ก็รถของพี่หนูนะครับ กางกันอยู่ข้างๆกันเลยครับ แล้วก็ยาย่าของเราตรงนี้ครับ เฮ้ยพอกลางคืนมาแล้วสวยอะทุกคนนู้นนะครับ เปิดไฟแล้วอะ ไอตัว เรือที่เขาลอยอยู่ตรงนี้ครับ ไม่รู้เขาเรียกเรือหรือแพนะ เหมือนแบบเหมือนโคมเหมือนกระทงเลยครับ มาถึงกันก็เย็นแล้วนะครับทุกคน ก็ไม่ได้ซื้อวัตถุดิบอะไรเลย เพราะว่าขับรถขึ้นเขาแบบใช้เวลานานมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปหาอะไรกินนะครับ แล้วก็ซื้อกลับมาไว้ทำกินพรุ่งนี้เช้ากันนะครับ ไปเดินเล่นในเมืองด้วย เป็นเมืองที่แบบน่าเอาจักรยานมาปั่นมากๆเลยนะ อ๋อ นี่คือชื่อของที่นี่นะครับ เขื่อนในหมอกนะครับ ว้าว เหมือนวันนี้เราแบบได้มาพักผ่อนเลยนะครับ รู้สึกชิลมาก หลังจากที่เดินทางแบบผ่านโค้งมาแบบเป็นพันๆโค้งนะครับ วันนี้เดี๋ยวเรามากินอาหารของดีท้องถิ่นของที่นี่เขานะครับ ก็มีขาหมูแล้วก็หมั่นโถนะครับ แล้วก็มีเมนูเห็ดปรุงรสด้วยนะครับ แล้วก็ยำใบชาเขาจะใช้ใบชาที่เราเอามาตากแห้งแล้วมาชงชาเนี่ยเอามาทำยำนะครับ อันนี้น่าสนใจมากเลย
หายเหงาหายเหงาเจอน้องเข้าไปแบบหายเหงามากเลยคุ้มค่ามาก
เดี๋ยวรอดูเดี๋ยวมีพี่หนูอยู่ในคลิปนะครับ <laughs> คือแบบชอบบรรยากาศร้านเขาเนาะที่นี่เขาจะประดับไฟด้วยแบบสีแดงโคมไฟแล้วก็สีเหลืองนะครับ
อืม ใช่ใช่
เมืองจีนเลยอ่ะ สวยมาก ยำใบชากับก้านเห็ดเขาใส่พริกแล้วก็มะเขือเทศนะครับ อันนี้แล้วก็ใบชา อันนี้น่าจะเป็นก้านเห็ดนะฮะ เปรี้ยวๆหวานๆครับ ผมเพิ่งเคยกินใบชาสดครั้งแรกนะ ใบชามันจะออกแบบมันๆนิดๆแล้วก็แต่ว่ามันจะมีกลิ่นแบบ กลิ่นพืชอะออกเหม็นเขียวนิดหน่อยนะครับ อร่อยดี โหกลางคืนเราก็เห็นไอตัวไอน้ำนะครับทุกคนลองดูครับ ไอหมอกจางๆที่แบบลอยอยู่บนผิวน้ำอ่ะ เนี่ย อันนี้ขาหมูที่เหลือนะครับ เรากินเหลือกันเพราะว่าจริงๆมันเยอะมากเลยอะครับ กินน่าจะสักสามคนกินได้เลย ก็เดี๋ยวเราเก็บไปที่เรากินเหลืออันนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเอาไว้ทำกับข้าวกินพรุ่งนี้เช้านะครับ อันนี้เห็ดปรุงรสก็เหลือนะครับ ไม่ให้เสียของนะครับ จะได้ไม่ต้องเหลือทิ้ง ใส่ไปให้หมด ครับ มีวัตถุดิบทำกับข้าวกินตอนเช้ากันแล้วนะครับทุกคน กลับมาถึงที่รถกันแล้วนะครับทุกคน ตอนเย็นๆมันก็ไม่ มันก็ไม่หนาวนะ แต่พอเมื่อกี้เนี่ยหัว หัวค่ำมาปุ๊บอากาศเย็นมากๆเลยครับ อันนี้หมูที่เราเก็บมาจากที่ร้านนะครับ ขาหมูที่เหลือ แล้วก็เดี๋ยวต้องใส่เสื้อกันหนาวก่อนแล้วครับทุกคน อากาศเย็นมาก <laughs> ไอแบบออกปากควันออกปากเลยอะ อากาศเย็นมากๆเลยอะครับ ตอนเนี้ย เดี๋ยววันนี้เราขอตัวไปพักผ่อนก่อนนะครับ เพราะว่าวันนี้เดินทางแบบมาทั้งวันเลยเหนื่อยกับการขับรถมากๆเลย เพราะว่าทางมันค่อนข้างชัน แล้วก็โค้งหักศอกมาตลอดเลยนะครับ
หลงตั้งหาก
<laughs> เสียเวลาหลงด้วยจริงๆ
ใช่
เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูหมอกที่ริมน้ำนะครับ งั้นเดี๋ยวคืนนี้ขอตัวไปพักผ่อนกันก่อนนะครับผม บ๊ายบายครับ
ครับ บ๊ายบายครับ
อรุณสวัสดิ์ครับทุกคน ตอนนี้ก็หกโมงประมาณสิบห้านาทีนะครับ เดี๋ยวผมต้มน้ำไปอาบน้ำนะครับ เพราะว่าในน้ำในห้องน้ำมันเป็นน้ำแบบถังน้ำตักอาบนะครับ แต่ว่าเราสู้ความหนาวไม่ไหวแล้ว อย่างน้อยก็ขอให้มันเย็นน้อยลงนะครับ จากที่รถเรานะครับ ตรงนู้นแบบ หมอกสวยมากเลยทุกคน กับทิวต้นสน ว้าว แต่เสียดายที่ตรงริมน้ำวันนี้ดูเหมือนจะไม่มีหมอกเลยนะครับ ไม่มีไอน้ำนะครับ เพราะว่าฝนมันตกไปทั้งคืนเลยนะครับปล่อยๆน้ำต้มเรานะครับ ไม่รู้จะพอหรือเปล่านะ เพราะว่าหม้อเราเล็กครับ อยากมีหม้อใหญ่ๆเลยอะแต่ว่ารถมันขนไม่ได้นะครับ อยากได้เครื่องทำน้ำอุ่นติดรถมากเลยอะแบบใช้แก๊สนะครับ แต่ว่ามันไม่มีใครที่เขาทำแบบ เครื่องทำน้ำอุ่นที่ต่อกับพวกแก๊สกระป๋องนะครับ แบบพกพา คือถ้าทำมาผมแบบซื้อเลยนะ <laughs> ติดรถเอาไว้ใช้นี่คือได้ใช้ตลอดเลยครับ ขอติดสบายนิดนึง ไม่งั้นไม่ไหวจริงๆครับหนาว แค่นี้ก็คง น่าจะได้แล้วนะผมว่า แปดสิบเก้าสิบ องศา ปิดแก๊สเลยแล้วกันครับ ชุบ โอเค ปะ อันนี้พี่หนูก็ยืนถ่ายรูปอยู่นะครับ เป็นไงพี่อากาศเย็นไหมครับ
โอ้เอาได้เอาได้สิบแปดองศา น้องแม็กต้มน้ำเลยอ่ะอืม
<laughs> นี่เลยพี่ ไอขึ้น <laughs> ตรงนู้นแบบไอหมอกเนาะสวยมากเลยอะแต่เสียดายตรงที่ตรงริมน้ำเราไม่มีอะนะครับ
ขึ้นขึ้นเมื่อคืน
ใช่ ขึ้นเมื่อคืนแล้วพอฝนตกมันก็เลยไม่ไม่มีมานะครับ ห้องน้ำเขาก็ดีมากเลยนะครับ สะอาดเนาะห้องน้ำเป็น โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนะครับ เทไปเลย ได้ไหม เผื่อไม่พอผม ขอแช่นี่ด้วย <laughs> ขอแช่ลงไปด้วย เผื่อจะได้ความความร้อนจากในตัวกระทะช่วยด้วยนะครับ ขากลับหยิบผิดนี่มีเรื่องเลยนะ <laughs> นี่ก็วิวจากหน้าห้องน้ำนะครับผม ดีมากเลยอะ ผ้าเราเริ่มเต็มตะกร้าแล้วนะครับ ผมว่าพรุ่งนี้ต้องหาร้านซักผ้าหยอดเหรียญแล้วนะครับ เมื่อกี้น้ำอุ่น ไม่ไม่เรียกว่าน้ำอุ่นเลย ไม่อุ่นเลยครับ แต่ก็ยังช่วยได้เยอะดีกว่าน้ำที่เปิดออกมาจากก๊อกเลยนะครับ มันเย็นมากอะ น้ำมันหอย น้ำตาล น้ำมันงา อันนี้เราก็ใช้ขาหมูนะครับ กับเห็ดผัดเห็ดปรุงรสที่เหลือจากเมื่อวานเนี่ยนะครับ เดี๋ยวเราเอามาทำเป็นข้าวอบขาหมูนะครับ แล้วก็ใส่เห็ดปรุงรสไปด้วยเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะใช้เห็ดหอมด้วยนะครับ เดี๋ยวหั่นเห็ดหอมใส่ไปด้วยนะครับ เดี๋ยวขอล้างเห็ดหอมหน่อยแล้วกันครับ แล้วเราก็ใส่เห็ดหอมลงไปเลยนะครับ เติมน้ำไปอีกนิดนึงนะครับ เพราะว่ายังไงก็หุงข้าวอยู่แล้วนะครับ ก็ใส่น้ำเยอะๆได้นะครับ ทำออกคล้ายๆต้มแหละครับ แล้วเราก็หุงข้าวลงไปในนี้ด้วย อันนี้ก็เป็น พริกสีกับใบชาที่แต่งจานนะครับ เดี๋ยวเราก็เอามาใช้ให้หมดเลย ทำข้าวอบของเรา ฝนตกมาเริ่มแรงแล้วครับทุกคน แย่เลย นี่เรามาหน้าหนาวแล้วเนี่ย ทำไมเป็นหน้าฝนไปได้ เดี๋ยวต้องปิดประตูแล้วนะครับ <coughs> ฝนมันสาดมาละ <coughs> ตกแรงแล้วนะ โอ้แล้วพี่หนูกลับวันนี้ด้วย ต้องปิดไว้ครับนี้ ประมาณนี้แล้วกัน เดี๋ยวผมเติมซีอิ๊วขาวนะครับ เพราะว่าขาหมูเขาค่อนข้างจืดๆนิดหน่อยนะครับ เติมซีอิ๊วขาวลงไป ดีขึ้นเยอะเลยครับ แล้วก็น้ำมันงาครับนิดนึง ก็น้ำตาลครับนิดนึงนะครับ แล้วก็พริกไทยขาวครับ อืม กลมกล่อมขึ้นเยอะเลยครับ แล้วสุดท้ายแล้วก็ใส่ ข้าวนะครับ ตัวนี้ เราจะหุงข้าวลงไปเลยนะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวขอ ซาวข้าวในนี้ก่อนแล้วกัน ก็พี่หนูกับแม่สองคน แล้วก็ใส่ข้าวลงไปเลยนะครับ แล้วก็คนลงไปหน่อยนะครับ เสร็จแล้วก็จะใส่ตัว พริกนะครับ นี่ประดับลงไปเลย ปิดฝาครับ นี่เดี๋ยวผมก็จะใส่ถั่วนะครับ ลงไปด้วยนะครับ ตรงนี้ แล้วก็คนเลยครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันข้าวอบใส่ถั่วด้วยมันก็จะแบบเพิ่มความมันๆนะครับ แล้วขาหมูนี่ก็จะเลยแบบออกยิ่งแบบหวานมันเลยนะครับ หวานมันเค็มๆอร่อยเลยครับ แล้วก็ปิดฝาไว้ครับ อบต่อ เดี๋ยวเราไปกินข้าวกันที่เรือนแพนะครับ แล้วก็ข้าวเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ผมก็เอาใบชากับอ่าดอกกล้วยไม้ที่เขาประดับจานเมื่อคืนน่ะนะครับ เอามาประดับเอาไว้ด้วย <laughs> ไม่ทิ้ง ไม่ทิ้งอะไรเลย ไปครับทุกคน ตอนนี้เราอยู่บนเรือกันแล้วนะครับทุกคน เขาจะออกมาเป็นแบบเป็นรอบๆนะครับ ผมผมคือเก้าโมงสี่สิบนี่แล้วเขาก็มีบริการน้ำชาด้วยครับ ชาร้อน อันนี้คือฟรีนะครับ สำหรับคนที่ขึ้นมานั่งแพเนาะ อันนี้เขาเรียกแพหรือเรือครับน้อง
เป็นเรือครับ
เป็นเรือใช่ไหมครับ เรียกเรือ
เดี๋ยวขอคูปองนั่งเรือด้วย
ครับผมนี่ครับ แล้วคูปองนั่งเรือนะครับ แล้วก็อาหารมื้อเช้าของเรานะครับ นี่ครับ ข้าวอบขาหมูนะครับ แล้วก็ใส่เห็ดหอมด้วยนะครับ ประดับด้วยใบชากับดอกกล้วยไม้ที่เหลือจากเมื่อวานนะครับทุกคน ไม่รู้ว่ามีใครเคยทำทำแบบเราหรือเปล่านะพี่
ใช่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 
<laughs> เอาข้าวแล้วไม่ได้ซื้อไม่ได้ซื้อเขาด้วยนะ
โอ้
นี่นะครับทุกคน ได้แล้วครับ
อืม อ่าขอบพระคุณคร
นี่ครับพี่หนูคัรับ
บขอบพระคุณครับเมื่อคืนนี้เราทานจากร้านรีไวท์นะครับข้าวขาหมูหมั่นโถนะครับ
ครับ อันนี้ก็จะมีผมจะใส่เพิ่มก็จะมีถั่วด้วยนะครับ ถั่วลิสงครับพี่
อ๋อ
ครับ เพราะว่าข้าวอบแม้ว่าถ้าใส่ถั่วด้วยมันจะอร่อยครับ มันจะมันมันแต่ว่าอร่อยหรือเปล่าต้องให้พี่พี่หนูเป็นคนตัดสินใจ <laughs> เห็ดหอมใช่ครับ
อืม มี มีมี เห็ดหอมเห็ดหอมด้วยนะครับเดี๋ยวผมทดลองชิมก่อนนะครับ อืม รสชาติดีครับ
ได้อยู่นะพี่
อืมได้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 
อันนี้ลองชิมฝีมือตัวเองนะครับ ใส่ถั่วแล้วมันอร่อยครับ
อืม
เคี้ยวไปแล้วมันมันมัน
มีกรึบกรึบอะเนาะ
ครับ ฟินมากเลยครับ นั่งกินข้าว บนเรือ และนี่ก็ ยาย่าของเรานะครับ อยู่ข้างบนนู้นนะครับ ก็ เดี๋ยวถ่ายรูปโพลารอยด์นะครับ เป็นที่ระลึกนะครับ พี่หนูกับแม็กนะครับ ที่ได้มาเจอกันวันนี้นะครับ โอเคครับ พี่หนูพร้อมนะครับ หนึ่ง สอง สาม โอเค ก็ ขอบคุณพี่หนูนะพี่
โอ้โหไม่เป็นไรยิน
ยินดีที่ได้เจอมากเลยครับ
ยินดีที่ได้เจอเป็นแบบ มิตรภาพที่ยิ่งใหญ่อลังการมาก
ขอบคุณมากพี่
อืม
ก็อันนี้เป็นรูปโพลารอยด์นะครับ ที่
อืม
เป็นความทรงจำนะครับ ทุกคน อันนี้คือแบบของฝากที่เป็นความทรงจำมันมีค่ามากกว่าครับเป็นภาพเดียวที่แบบมีในมีใบเดียวในโลกอะนะครับ
ใช่ใช่ สามคืนนะครับสามคืนสี่วันเนี่ยโหแบบเป็นผมเป็นความอะไรที่ผมประทับใจมากน้องมากเลยนะครับ
ก็เดี๋ยวยังไงถ้าพี่ลงไปถึงข้างล่างแล้วก็ค่อย
เดี๋ยวโทรหาเดี๋ยวโทรหา
โทรบอกนะพี่เนาะ
ได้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 ขอลาน้องแม็ก
โอเคครับ ตรงนี้เลยนะพี่เนาะได้ครับ
ที่ตรงนี้เลยนะครับเนาะอาครับขอให้เดินทางปลอดภัยโชคดี
ก็ ครับขอบคุณมากเลยนะพี่
ครับผม ครับครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับพี่หนู สวัสดีครับสวัสดีครับ บ๊ายบายครับ